เมื่อไหร่ที่ผมควรจะไปตรวจ HIV หากคุณเป็นคนที่มีพฤติกรรมเสี่ยงสูงจากการติดเชื้อ HIV ควรเข้ารับการตรวจเป็นประจำทุก 3-6 เดือน แต่ถ้าโอกาสเสี่ยงสูงไม่มาก ก็ควรตรวจหาเชื้อในร่างกายอย่างน้อยปีละ 1 ครั้ง คนไทยสามารถตรวจ HIV ได้ฟรี ปีละ 2 ครั้ง ซึ่งผู้ที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ก็สามารถตรวจได้ โดยไม่ต้องรับความยินยอมจากผู้ปกครอง ทำไมต้องตรวจ HIV คลายความกังวลให้กับผู้ที่เผชิญกับความเสี่ยง รู้สถานะของตัวเอง และวางแผนในการใช้ชีวิตได้ หากคุณมีผลเลือดเป็นลบ ก็สามารถที่จะวางแผนในการป้องกัน ทั้งการใช้ถุงยาง และการใช้ PrEP เพื่อให้ตัวคุณเองมีสถานะเป็นลบ แต่หากคุณมีผลเลือดบวก ก็สามารถรับการรักษาได้ทันที จะได้มีชีวิตยืนยาวตามปกติ เมื่อไหร่ที่ควรตรวจ HIV เมื่อมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย และไม่มีการป้องกันหรือเกิดถุงยางแตกขณะที่ทำกิจกรรม เมื่อตรวจพบโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ เช่น หนองใน ซิฟิลิส เริม จะทำให้เชื้อ HIV เข้าสู่ร่างกายได้ง่ายกว่าคนที่ไม่มีโรคติดต่อ เมื่อวางแผนจะใช้ชีวิตร่วมกัน หรือมีลูกเพื่อป้องกันไม่ให้แพร่เชื้อสู่คู่ หรือสู่เด็กในครรภ์ได้ เมื่อใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น ซึ่งมาจากสารคัดหลั่งอื่นๆ อย่างเลือดและน้ำเหลือง ก็มี HIV แฝงอยู่เช่นกัน ใครบ้างที่ควรตรวจ HIV มีคู่นอนมากกว่า 1 คน หรือเปลี่ยนคู่นอนบ่อย ผู้ที่สงสัยว่าคู่นอนมีพฤติกรรมเสี่ยง ผู้ที่วางแผนจะตั้งครรภ์ คู่ที่วางแผนจะใช้ชีวิตร่วมกันฉันสามีภรรยา ผู้ที่มีโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ผู้ที่เสพสารเสพติดโดยใช้เข็มฉีดยา สามารถจองตรวจได้ที่ www.lovetotest.org ตรวจได้ที่โรงพยาบาลหรือสถานพยาบาล และคลินิกเฉพาะทางที่รับตรวจโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์